สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก่อนนะครับ ภารกิจที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เราจะได้เจอกับเซโนโฟนนะครับผมเจ้าดาบยักษ์นั่นเองแล้วก็เราจะเจอกับ United Trip นะครับก็เป็น skin คนป่าเนาะ ทางฝั่งเราเนี่ยเขาจะส่ง Elite Group of Spearton มาให้นะครับ ก็คือเป็น Spearton skin ธรรมดาอัพเต็มนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ของขวัญเป็น Spearton Madness ด้วย แต่พี่อาร์มก็คงไม่ใช้แล้วครับ แล้วก็เราก็จะต้องทำการชนะด่านนี้ไปได้ด้วยการทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับผม ลุย ภารกิจนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอา ซอสวาดไปป่วนเขาก่อนเนาะ ฝั่งเขานี่ก็จะมี skin คนป่ามาแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเซโนโฟนจะมา ของเราก็เร็วกว่าเขาเราสร้างเป็นซอสวาดออกมาก่อน แล้วก็บังคับซอสวาดไปไล่ฆ่าคนเก็บแร่เขาเลยครับเซโนโฟนมันก็คือซอสวาดนั่นแหละ วิธีการวิ่งวิธีการโจมตีของเขาก็คือซอสวาดดีๆนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นทางฝั่งเราเนี่ยก็ใช้ step จุกในการจุกได้ เฮ้ยมาแล้ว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 พี่เข้ามาครับ เราก็ อ่าประมาณนี้ปล่อยให้เขาตีเราไป แล้วเราก็โยกหลบมาด้านล่างแบบนี้ครับ ประมาณว่าแบบนั้นแบบนี้ตายไปก่อนอีกหนึ่งตัวครับ คนเก็บแร่ครับ ปึ๊บเบ๊ะไม่โดนอันนี้เฮ้ยอือหือโอ้โหเกือบครึ่งหลอดพยายามนะครับผมพยายามพยายามอย่าจุกพลาดนะ พี่เขาโหดและพี่เขาเถื่อน ในภารกิจนี้พี่อาร์มจะไม่สร้างอะไรเลยนอกจากซอสวาดกับ Spearton นะครับ Spearton นี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า Spearton ที่เราได้มานี่เป็น Spearton แบบเกาะธรรมดาอัพเต็มนะครับโอ้โหดูมันตีครับ เราต้องพยายาม ไม่จุกพลาด เออเราก็สร้างไอ้นี่มาก่อนก็ได้นะ สร้าง เจ้าซอสวาดมาสำรองก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่อาร์มก็ตายไปแล้วโถ ทางฝั่งเขาก็คงยังไม่ทำอะไรเรา ระหว่างนี้เราก็เอา Spearton ของเราไปเคลี้ยงหอกใส่เจ้าเซโนโฟนก็ได้นะครับ เนี่ยล่อๆให้เขาออกมาแบบนี้ เออ นั่นแหละ แล้วก็โชว์ไม่โดนครับ ใครเห็นก็ว่าโดนแต่ไม่โดน อีกทีนึง อีกทีนึง ไม่ยอมตั้งการ์ดใช่ไหม จบไป ไม่ตายนะเมื่อกี้นี้ ยังไม่จบ ยังไม่จบ เซโนโฟนยังไม่ตาย เขาแค่กลับเข้าบ้านไปครับ ส่วนเรานี่ก็เหมือนเดิม โอ้โห ลืมดู เต็มหน้าครับ ตายไปเลย ซอสสวัสดของเรา เอาดาบขึ้นมากันครับ มันรู้ มันรู้ ถ้าเซโนโฟนอยู่ข้างบนแบบนี้เราก็ล่อเขาครับ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ เข้าหลัง สี่ร้อยหกสิบ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ปฏิบัติการจุกต่อครับผม เขามีนักธนูนักธนูมานะ เราก็ ทำแบบเดิม วิ่งไล่นักธนูเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หวดหลังไม่โดนครับผม หวดหลัง หกสิบ ยังไม่ตายใครเห็นก็ว่าตาย หวดหลังโดน หกสิบ นักธนูมาอีกคนหนึ่งแล้ว ไม่โดนครับ ไปโดน ไปโดน ไปโดนป้อมโท อ่ะไม่เป็นไร เรามีซอสหวาดอีก เดี๋ยวเราไล่นักธนูเขาให้กลับบ้านก่อนแล้วกันนะ ทีนี้เราก็ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะครับผม ค่อยๆเอาทับบทขยี้เขา หวด หวดตายไปนักธนูเหรอ ตายไปเอ้ยอย่าไม่ตายครับ หวด หวด อย่าให้เขารวมกันได้ เขามีนักธนูเขาจะไม่กลับบ้าน เขาเปรี้ยว เขาเปรี้ยว เขาเป็นมะนาว ตายไปครับ โอเค เรายังไม่จบเกมตอนนี้เพราะว่ากองกำลังเสริมเขาโหด อ้าว โอ้โห ตายไปเลยโถ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อ่ะ ไปเติมหอกกันก่อนเพื่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราไปจุก่อน ปล่อยสเปียร์ตอนเราเติมหอกไปก่อน ทางฝั่งเขาเหลือซอสวายแค่สามคน แล้วก็คนเก็บแร่ครับ มีนักธนูมาด้วยนี่นา มีนักธนูมาด้วย มา ยิงมา โอเค หวดหลังหกสิบ หวดไปอีกหกสิบจบ ไม่ต้องรีบนะครับด่านนี้ กองกำลังเสริมเขาโหด สเปียร์ตอนเราเยอะๆก่อนค่อยบุก กำลังเสริมเขามาเขาจะเป็นคนยักษ์และจอมเวทนะครับ ซึ่งฝั่งเราเนี่ยใช้ไม่ได้ใช้คนยักษ์และจอมเวทเลยในภารกิจนี้ หวดเข้าไป จะจบละจะจบละ เดี๋ยวจะจบแล้วครับ โอเค ตาย หวดหน้ามัน บึกเข้าไปหกสิบ มันกลับบ้านครับ กลับทำไมครับผม กลับทำไมตายไปอีกสอง โอเคครับ ทีนี้ ลุยได้เลย Castle อาร์ชิดอนเขาก็น้อยละ เดี๋ยวกองกำลังเสริมเขาจะมาเป็นคนยักษ์ ซึ่งเราก็จะกลับบ้านก่อนครับ กลับบ้านก่อน ประมาณนั้นประมาณนี้ แทงหน้าเข้าไป โยนหอก ชึบ โอเคโดน สั่งโจมตี โจมตีหลอกๆไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเราแค่จะเอาหอกมาโยนครับ เราแค่จะเอาหอกโยนใส่ไม่มีอะไร ยักษ์แป๊บเดียวจะตายแล้ว เรียบร้อย โอเคครับ ทีนี้บุก จะจบเกมแล้วครับ มันมีจอเวทนะ เห็นอยู่ บึ้มมาก่อน บึ้มมาก่อนก็ทีนี้ก็เป็นโอกาสของเรา เรียบร้อย จอเวทตายไปอีกหนึ่ง ทางฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ เอานักธนู หอกไม่โดนไปโดนคนเก็บแร่ มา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 ฆ่านักธนูก่อน โชว์ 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 โอเคครับ โอเคครับผม เวียงหอกครับผม เวียงหอก อย่าไปเสียเวลาตีโดยใช้เหตุ เอาหอกเคลี้ยงครับ หอกเคลี้ยงตายแน่ๆ ตายเร็วๆเอา โอ้โห ข้ามหัวไปเลย ทำไมไม่แม่นเลยตายไป โอเค จบครับผม เอาหอกขว้างป้อมเดี๋ยวก็แตกอีกนิดหน่อย หวดเรียบร้อยเอายางเอาตายเรียบร้อยแล้ว โอเค หกนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายนะครับภารกิจนี้นะอยู่ที่ว่าช่วงต้นเกมเราจุกดีไหมถ้าจุกไม่ดีก็อาจจะแพ้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจบเดี๋ยวเราไปภารกิจที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับผมภารกิจที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับเอาชีวิตรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับเราจะได้ เล่นเป็นเอาไม่ใช่พระพระราชาแห่งอาณาจักรอินามอต้านะครับโดนซุ่มโจมตีพระราชาท่านโดนซุ่มโจมตีแล้วเหรอทำไมโดนซุ่มบ่อยเหลือเกินครับ เราจะได้เจอกับ tier สี่นะครับ Undead Armor เกราะกระดูกอัพเต็มนั่นเองแล้วเราจะได้เล่นเป็น Golden Elite นะครับก็คือเกราะทองสเปตันเกราะทองนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นด้วยตังสองพัน control unit ได้ทุกรูปแบบเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนครับผม เฮ้ยผมเอาชีวิตรอดได้ข้ามคืนนะครับจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนั่นเอง เราในภารกิจนี้เราคงจะใช้ พระราชาเป็นหลักนะครับในการโจมตี แต่ก่อนหน้านั้นเรามาเล่นเกาะทองกันก่อน ไม่บ่อยที่เราจะได้เกาะทองนะครับเพราะฉะนั้นเล่นให้คุ้มโชว์โชว์เรียบร้อย ตีเร็วตีแรงแล้วก็มีหอกทุกๆสิบวินาทีครับหอกจะเกิดทุกๆสิบวิ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ซะนั่นแหละ แทงโล่ตี จะเอาดาบแทงหรือเอาโล่ตีก็ได้ มันก็โหดทั้งหมด เรียบร้อยมาอีกไหมมาครับมาครับผม เคลี้ยงหอกพันสอง เคลี้ยงหอกไม่โดนครับอันเมื่อกี้นี่ ทำไมมันไม่โดนวะ ตีว่าวครับตีว่าวโอเคมาหันหลังก็ไปตีเอาเอามันวิ่งไปไหนนั่นอืมนั่นแหละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอา Castle อาชิดอนยิงนักธนูเขาก็ได้เราขี้เกียจแทงโอ้ไม่ได้ครับ เขามากันเต็มเลยครับเราก็ต้องออกไปลุย ปาหอกพันสอง โอ้โหเลือดเลือดป้อมไหลยังกับน้ำ เดี๋ยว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 พระราชาอยู่ไหนครับเอาพระราชามาก่อน พระราชาคือตัวทำ damage หลักของเรา เราต้องใช้พระราชาให้เป็นประโยชน์ครับท่านตีแรงมากทีละร้อยห้าสิบถ้าตีโดนเข้าข้างหลังก็คือสามร้อยเกต้นก่อกระดูกก็ยังไม่สามารถที่จะทนทานได้เพราะว่าท่านโหดมากชึกเข้าไปเจ็ดสิบนักธนูข้างหลังช่างมันก่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อนครับเฮ้ยโอ้โห ยักษ์เข้ามา ไปครับผม ปาหอกสองพันสี่โอเค ตายไปหนึ่งก่อน ทางนี้เราก็จะปาอีกทีหนึ่ง โดนหัวโขกก่อน แทงหลังแทงหลังเฮ้ยมาแล้วหอกมาแล้วหอกมาแล้วหอกมาแล้ว หอกมาแล้วครับยังไงครับผม สองพันสี่ตายไปโอเคครับทุกคนกลับบ้านเดี๋ยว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 เราล่อก่อนเราล่อก่อน เราล่อก่อนครับชึกเจ็ดสิบ ตายไป เจ็ดสิบตายไปครับผม เราล่อเราล่อเราล่อมันออกมาจากป้อมแล้วก่อน ไม่งั้นเราจะแพ้เราจะไม่ไหวครับป้อมเราไม่ไหว มีใครอยู่ในบ้านไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันตีอยู่ตัวนึง อย่าให้มันตีได้อย่าให้แตกโอเคตายไป เกิดมาเกิดมาแล้ว พระราชาท่านตีมัน ทรงตีมันครับโอเคโอเคร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อย่าให้มันตีบ้านเรากันไว้นั่นแหละครับตายไป อือหือ ผี ผียักษ์มันโหดโอเคตี ตี ตีเลือดเลือดพระราชาจะไหวไหมเนี่ย เราเหลือใครบ้างไม่เหลือใครแล้ว ไม่เหลือใครแล้วครับ ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลังมัน มันตีโหดปึ๊กปึ๊กโอเคมีอีกไหมจบอือโอ้โหวิด ใช้เวลาประมาณสามนาทียี่สิบสามวินาทีนะครับแต่ว่ามันเฉียดฉิวจะแพ้มากเลยนะเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคครับผมและนี่ก็คือภารกิจที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าและหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับก็จัดว่าเป็นสัปดาห์แห่งสเปียตอนแล้วกันนะก็ดูจากรูปที่ในเกมมีสเปียตอนอยู่สามคนนี่เราก็พอจะทราบแล้วว่าใช้สเปียตอนเป็นหลักเนาะอันนี้คือเกม spoil แล้วเหรองั้นสัปดาห์หน้าก็คงใช้จอเว่เป็นหลักสินะ อ่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในโอกาสหน้านะครับงั้นผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ภารกิจที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าและหนึ่งร้อยสี่สิบหกต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม